สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับกับหลงเสี่ยวเหยาเขาไม่สามารถปลดปล่อยสตรีหิมะได้ตามธรรมชาติเกิดอะไรขึ้นถ้าจักรพรรดิมังกรพรหมยุทธ์พยายามลักพาตัวเธออย่างไรก็ตามหัวยูเฮาพร้อมที่จะเริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับจิตวิญญาณเมื่อเขากลับมาที่โรงเรียนซือไลเคอร์มันจะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการพัฒนาคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้ของโรงเรียนซือไลเคอร์โดยส่วนตัวแล้วเขายังคงหวังว่าเขาจะช่วยให้เจ็ดประหลาดแห่งซือไลเคอร์ได้รับจิตวิญญาณของตัวเองด้วยความช่วยเหลือของจิตวิญญาณความสามารถของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นทั้งระดับ อันที่จริงการปรากฏตัวของสตรีหิมะทำให้ทุกคนตกใจเช่นเดียวกันกับที่หัวยูเฮาคาดไว้เธอกลายเป็นจุดสนใจของทุกคนทันทีเปยเปยจ้องมองหัวยูเฮาอย่างลึกซึ้งและยกนิ้วโป้งให้เขาในใจแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าจิตวิญญาณของจักรพรรดินีหิมะเป็นอย่างไรแต่เขาสัมผัสได้อย่างละเอียดว่าหัวยูเฮาได้ทำสิ่งที่น่าประทับใจอีกครั้งไคโถเจ้าเป็นคนต่อไปเราต้องเร่งรัดในรอบแรกเปยเปยพูดกับเหอไคโถ ตกลงเหอไคโถยอมรับคำพูดของเขาเขาคิดกลยุทธ์ของเขาแล้วสายตาของทุกคนเปลี่ยนจากสตรีหิมะไปที่เหอไคโถณจุดนี้ จากนั้นเหอไคโถก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเขาคุกเข่าลงข้างหนึ่งหันหน้าเข้าหานักเรียนหญิง17คนดวงตาของเขาก็เปล่งประกายเจิดจ้าในจุดนี้เช่นกันเขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่สตรีหิมะให้ความสนใจอย่างเต็มที่เขารู้สึกขอบคุณหัวยูเฮาอย่างแท้จริงเหตุผลสำหรับความกตัญญูของเขานั้นง่ายมากหัวยูเฮาถอดหมวกของเซลเซลหลังจาก2ปีครึ่งในที่สุดเขาก็เห็นเซลเซลอีกครั้งสุภาษิตที่ว่าความงามอยู่ที่คนมองเหอไคโถยิ่งดูยิ่งหลงไหลในการดูไปที่เธอหลังจากห่างกันไปมากกว่า2ปีตอนนี้หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้น2เท่าใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงในขณะที่เขาประมาอย่างไรก็ตามเขามีผิวสีแทนมากดังนั้นจึงมองไม่เห็นมิฉะนั้นเขาอาจถึงขั้นทำให้วัวตัวผู้โกรธเคืองไคโถเจ้ากำลังทำอะไรอยู่เจ้าไม่ควรสารภาพในรอบนี้เปยเปยเตือนเขาเมื่อเขาเห็นเขาคุกเข่าไปข้างหนึ่งข้ายังไม่สารภาพเราควรจะถอดหมวกออกก่อนไม่ใช่หรือขณะที่เหอไคโถพูดเขาก็ยกมือขวาขึ้นทุกคนเห็นลำแสงสีดำส่องประกายผ่านมาและปืนใหญ่วิญญาณขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนไหล่ของเขา ปืนใหญ่วิญญาณนี้เป็นสีดำสนิทมีผงโลหะสีเงินเล็กน้อยส่องประกายบนพื้นผิวของมัน มันปล่อยรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวเมื่อมันปรากฏขึ้นแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เผชิญหน้าโดยตรงแต่นักเรียนชายที่อยู่รอบๆก็รู้สึกเย็นเยือกตามกระดูกสันหลัง สำหรับเครื่องมือวิญญาณที่มีรัศมีที่กดขี่และทำให้เกิดความรู้สึกอันตรายได้มันจะต้องอยู่ในระดับหนึ่งวิศวกรวิญญาณเชื่อว่าเครื่องมือวิญญาณเหล่านี้มีชีวิตสำหรับเครื่องมือวิญญาณดังกล่าวอย่างน้อยก็มีระดับ7ซึ่งหมายความว่าเครื่องมือวิญญาณบนไหล่ของเหอไคโถในตอนนี้ก็มีอย่างน้อยระดับ7เช่นกันซึ่งอาจสูงกว่านั้นปืนใหญ่วิญญาณขนาดใหญ่นี้มีความยาวมากกว่า2เมตรและกว้าง1ฟุตมันช่วยเสริมรูปร่างที่แข็งแรงของเหอไคโถได้ดีในขณะที่เขาวางไว้บนไหล่ของเขาเมื่อมันปรากฏขึ้นปืนใหญ่วิญญาณขนาดใหญ่กระตุ้นบางสิ่งที่แปลกประหลาดเหนือทะเลสาบเทพสมุทรวงแหวนวิญญาณของนักเรียนหญิงจึงเริ่มส่องแสงเป็นประกายในชั่วพริบตาวงแหวนวิญญาณสีเหลืองสีม่วงและสีดำก็ส่องประกายไปทั่วทะเลสาบ เมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับปืนใหญ่วิญญาณระดับ7ที่โดดเด่นนักเรียนหญิงปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาขณะที่พวกเขาสัมผัสถึงอันตรายที่มาจากมัน หัวยูเฮากำลังสังเกตอย่างระมัดระวังจากอีกด้านหนึ่งของทะเลสาบในขณะที่นักเรียนหญิงเหล่านี้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้เขาได้ค้นพบที่น่าตกใจ วงแหวนวิญญาณของนักเรียนหญิงคนที่2จากทางซ้ายนั้นพิเศษและคุ้นเคยมากวงแหวนวิญญาณสีเหลือง1วงสีม่วง2วงและวงแหวนวิญญาณสีดำ3วงนี่หมายความว่าวงแหวนวิญญาณที่4ของเธออยู่ที่ระดับหมื่นปีแล้วมันเหมือนกับการรวมตัวของวงแหวนวิญญาณของหวังตงหรือไม่ ทันใดนั้นหัวใจของหัวยูเฮาเริ่มเต้นใบหน้าที่สวยงามในวันนั้นผุดขึ้นมาในใจของเขาเขาสงสัยในทันทีว่าหวังชิวเอ๋อสามารถเข้ามาในลานด้านในและเข้าร่วมกิจกรรมชะตากรรมของเทพสมุทรได้หรือไม่ หากเป็นกรณีนี้เป็นไปได้ว่าการรวมวงแหวนวิญญาณของเธอคล้ายกับของหวังตง ขณะที่เขาคิดอย่างนั้นสายตาของเขาก็เพ่งไปที่นักเรียนหญิงคนนั้นแต่เมื่อเขากำลังจะสังเกตเธออย่างใกล้ชิดมากขึ้นเสียงของเหอไคโถก็ดังขึ้นอย่าขยับและยกมือขึ้นนี่คือปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ7ซึ่งบรรจุอุปกรณ์จุดไฟระเบิดระดับ7มีความแข็งแกร่งพอที่จะครอบคลุมพื้นที่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน1,000 เมตรเมื่อข้ายิงมันข้าสามารถรับประกันได้ว่าน้ำอย่างน้อย1 ใน 3ของทะเลสาบเทพสมุทรจะระเหยกลายเป็นไอ ดอกบัวของท่านจะไม่ได้รับการยกเว้นทุกคนถอดหมวกของท่านออกเดี๋ยวนี้ เหอไคโถฟังดูโดดเด่นมากเมื่อเขาตะโกนแบบนี้หลังจากนั้นผู้ชมก็ถูกแช่แข็งรวมทั้งอาจารย์ด้วย ผู้อาวุโสซวนบิดริมฝีปากของเขาได้ฟ้านอยู่ได้ยืนขึ้นแล้วเขาสาปแช่งเหอไคโถว่าเจ้าบ้านี่มันนัดเดทนะเจ้าคิดว่านี่คือสนามรบหรือไม่วางปืนใหญ่วิญญาณของเจ้าลงซูซินเทียนมองผ่านหัวอยู่เฮาไปที่เหอไคโถเขาอ้าปากกว้างและพูดว่าสหายของข้าเจ้ามาที่นี่เพื่อนัดเดทหรือเจ้ามาที่นี่เพื่อทำรายงานนี้ เหอไคโถตกตะลึงนี่ไม่อนุญาตหรือหัวอยู่เฮากล่าวเบาๆว่าข้าไม่คิดอย่างนั้นพี่รองนี่คือนัดเดททำไมเจ้าถึงเอาเครื่องมือวิญญาณที่แข็งแกร่งออกมา กล้ามเนื้อบนใบหน้าของเป่ยเป่ยก็เกร็งเช่นกัน เขาไม่คิดว่าเหอไคโถจะแสดงความสามารถแบบนั้น เขาไม่ได้แค่นัดเดท เขากำลังบังคับผู้หญิง หัวยูเฮาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เขารีบขอให้เหอไคโถนำปืนใหญ่วิญญาณไปเก็บ เหอไคโถยังคงสับสนและพึมพำว่าข้าจะใช้การโจมตีในรอบแรกไม่ได้หรือ ถอดหมวกด้วยการโจมตีของข้า ข้ายังไม่ได้โจมตีเลย ข้าแค่ขู่พวกเขา เหอไคโถ เจ้าอยากจะลงไปเล่นในน้ำหรือไง แม้ว่าเจ้าจะเป็นวิศวกรวิญญาณและได้รับอนุญาตให้แสดงความสามารถของเจ้า เจ้าไม่กลัวที่จะทำร้ายผู้หญิงเหล่านี้เหรอ ซางหลีซุนพูดไม่ออก แต่เธอก็รู้สึกขบขัน เมื่อเธอมองไปที่เหอไคโถ เธอสามารถบอกได้ว่าเขาไม่ได้สร้างปัญหาโดยเจตนา อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะไม่ใช้ปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่อย่างไรก็ตามตอนนี้ ข้าควรจะใช้อะไรดี ซางหลีซุนสามารถควบคุมเสียงหัวเราะของเธอได้ พูดขึ้นว่า ข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าวิศวกรวิญญาณควรใช้อะไร เข้าไปใกล้และพยายามอย่าตกลงไปในน้ำ โจมตีผู้หญิงโดยไม่ทำร้ายพวกเขา และพยายามฉกหมวกของพวกเขา เจ้าเข้าใจไหม เหอไคโถพยักหน้าและพึมพำตกลง ท่านเป็นคนเดียวที่พูดให้ข้าเข้าใจ พวกเขาได้อย่างชัดเจน พี่ใหญ่พูดไม่ชัดเจน เขาบอกข้าว่าเราสามารถใช้การโจมตีใดก็ได้ เปยเปยเปลี่ยนเป็นสีดำและหันศีรษะออกไป การแสดงออกของเขาดูเหมือนจะบอกทุกคนว่าเขาไม่รู้จักเหอไคโถ ในอีกด้านหนึ่งซูชานที่หัวเราะอย่างล้นเหลืออยู่แล้ว เขาคิดในใจว่าเปยเปยเจ้านำสิ่งนี้มาสู่ตนเอง เหอไคโถได้โปรดเริ่ม ใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่า ซางหลี่ซูนเตือนเขาอีกครั้งผ่านไป 15 นาทีตั้งแต่เริ่มรอบแรก แต่พวกเขายังไม่เสร็จแม้แต่1 ใน 3 หากเป็นอย่างนี้เช่นนี้ การนัดเดทก็จะดำเนินต่อไปในตอนดึก ตกลง เหอไคโถหยุดประชดประชัน เมื่อเขาชี้นิ้วไปที่ดอกบัว ศูนย์กลางของดอกบัวก็จมลงไปในน้ำ และเขาเกือบจะฉีกมันออกเป็นชิ้นๆ อย่างไรก็ตาม เหอไคโถสามารถยกตัวเองขึ้นในอากาศได้เพียง2 เมตร เขาดูงุ่มง่ามเล็กน้อย อย่างไรก็ตามหัวยูเฮาสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในรัศมีของเขาอย่างชัดเจน มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่าพี่รองของเขาไม่ใช่คนซุ่มซ่าม ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นเช่นนั้นเท่านั้น เขาต้องทำอย่างนั้นโดยตั้งใจอย่างไรก็ตาม ไม่มีใครรู้ว่าเจตนาของเขาคืออะไร เหอไคโถมีเจตนาอะไร มันเป็นเรื่องง่าย เขาประมาทเกินไป และจำเป็นต้องสงบสติอารมณ์ลง แน่นอนว่าเขารู้ว่าเขาไม่สามารถใช้เครื่องมือวิญญาณระดับ7ได้ แต่นั่นก็เป็นวิธีแสดงความสามารถของเขาเช่นกัน เขาไม่สนใจความคิดเห็นของคนอื่นยกเว้นว่าเขาสนใจอย่างมากเกี่ยวกับมุมมองของเซียวเซียวที่มีต่อเขา เขาจะทำอะไรได้บ้าง โดยการกระโดดขึ้นไปในอากาศ2 เมตร เหอไคโถให้คำตอบพวกเขาทันที เครื่องมือวิญญาณที่ขับดันด้านหลังของเขาปะทุด้วยแสงจ้า ขับเคลื่อนเขาไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง เขาไม่ได้พุ่งไปข้างหน้าด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วนี้ แต่พุ่งขึ้นไปในแนวทะแยงมุมแทน เขาอยู่กลางอากาศแล้วเมื่อปีกขนาดมหึมา2ปีก จากเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ยื่นออกไปทางด้านหลังของเขา พลังวิญญาณเปล่งประกายออกมาและเขาก็ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้าเหนือนักเรียนหญิงในเวลาไม่นานปีกเริ่มเปลี่ยนรูปร่างในขณะนี้พวกมันเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและกลายเป็นเหมือนร่มเงาขณะที่พวกมันวนรอบหน้าอกของเหอไคโถแสงถูกปล่อยลงไปด้านล่างแสงอ่อนกว่าเมื่อก่อนเล็กน้อยเหอไคโถใช้แรงขับเคลื่อนนี้เพื่อลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและการเคลื่อนไหวที่ว่องไวของเขานั้นน่าประทับใจอย่างยิ่งระวังทุกคนมือของเหอไคโถเริ่มขยับในขณะที่เขาพูดเขาสูงและแข็งแกร่งดังนั้นเขาจึงหนาแน่นและเงอะงะในระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามมือของเขาแสดงความคล่องตัวอย่างผิดธรรมชาติเมื่อก้อนโลหะสีดำลอยออกมาจากมือของเขาและตกลงไปในน้ำโดยตรงหลายร้อยก้อนมันคืออะไรหญิงสาวทุกคนคิดพร้อมกันด้วยการแสดงครั้งก่อนของเหอไคโถสาวๆมองว่าเขาเป็นคนซื่อและประมาทอย่างยิ่งพวกเขาสันนิษฐานว่าสิ่งเหล่านี้เป็นระเบิดที่ทรงพลังโดยจิตใต้สำนึกและแม้ว่าพวกเขาจะไม่คุ้นเคยกับวิศวกรวิญญาณพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาไม่ควรสัมผัสกับสิ่งที่วิศวกรวิญญาณโยนทิ้งหญิงสาวเกือบทั้งหมดมีปฏิกิริยาในลักษณะเดียวกันทุกคนกระโจนขึ้น17ร่างทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในขณะที่ก้อนโลหะสีดำตกลงไปในน้ำทีละอันแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหอไคโถหัวเราะแล้วใช้นิ้วชี้ลงลำแสงหนึ่งรอดลงไปในน้ำและฉากที่แปลกประหลาดก็ปรากฏขึ้นทันทีหลังจากนั้นจู่ๆผิวน้ำก็สว่างขึ้นและมีลำแสงหลายร้อยลำแสงพุ่งออกมาจากใต้น้ำมันทะลุผ่านผิวทะเลสาบปกคลุมเด็กสาวทั้ง17คนในทันทีนี่คือการโจมตีอะไรสาวๆก็ไม่แน่ใจอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่รู้สึกถูกคุกคามเลยความเร็วของแสงนั้นเร็วอย่างสุดจะพรรณนาผู้หญิงบางคนที่ตอบสนองเร็วพอที่จะปลดปล่อยทักษะวิญญาณการป้องกันในขณะที่ผู้หญิงอื่นๆที่ไม่รู้สึกว่าถูกคุกคามเลยถูกลำแสงโจมตีขณะที่พวกเธอยังคงตกใจและประหลาดใจลำแสงนี้ไม่ได้แสดงถึงภัยคุกคามใดๆเลยและไม่ได้ทำอะไรกับร่างกายของพวกเขาอย่างไรก็ตามมีแรงผลักอย่างอ่อนโยนหมวก3ใบในบรรดาเด็กผู้หญิงทั้ง17คนนอกจากพวกที่ถอดหมวกแล้วหมวกไม้ไผ่อีก3ใบก็ปลิวไปเขาหลอกเราเขาแซงทำก่อนหน้านี้ฮาโลหลัวเฉียบแหลมที่สุดและเธอก็ตอบสนองในช่วงแรกที่เป็นไปได้เหอไคโถคิดแผนนี้ตั้งแต่ที่เขาแกล้งทำเป็นว่าต้องใช้เครื่องมือวิญญาณระดับ7กับพวกเขาตั้งแต่เริ่มต้นนี่คือเหตุผลที่เขาทำให้สาวๆกระโดดขึ้นไปในอากาศพร้อมๆกันในขณะที่เขาขว้างลูกบอลโลหะเหล่านั้นออกไปแทนที่จะป้องกันตัวเองจากเครื่องมือวิญญาณที่เขาโยนทิ้งไปเขาสามารถบรรลุเป้าหมายของเขาได้แม้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าเขาทำได้อย่างไรแต่ลำแสงที่มีการไหลของอากาศก็ถูกยิงออกมาจากใต้น้ำเหอไคโถร้องตะโกนกลางอากาศและปืนใหญ่วิญญาณอีกอันปรากฏขึ้นบนไหล่ของเขาก่อนที่สาวๆจะตอบโต้เขาก็ยิงปืนใหญ่ของเขาปืนใหญ่นี้ไม่มีเป้าหมายเฉพาะเขากลับอาศัยแรงถีบกลับอันทรงพลังเมื่อบินถอยหลังกลับอย่างรวดเร็วปืนใหญ่วิญญาณนี้ถูกใช้เป็นเครื่องผลักวิญญาณและไม่เพียงแต่เร็วมากเท่านั้นแต่ยังสามารถใช้เพื่อบินถอยหลังได้ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีเครื่องผลักวิญญาณที่จะพันรอบหน้าอกของเขาเหมือนที่หัวยูเฮามีหัวยูเฮาไม่ใช่คนเดียวที่พัฒนาขึ้นใน2 ปีครึ่งที่โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรา เหอไคโถไม่ได้เปิดเผยอะไรมากในแต่ละวันแต่ทักษะของเขาด้วยเครื่องมือวิญญาณเป็นหนึ่งในนักเรียนที่สูงที่สุดในบรรดานักเรียนทั้งหมด เหอไคโถข้านหยูตะโกนอย่างโกรธจัดกระสุนปืนใหญ่ที่เหอไคโถยิงออกไปถูกยิงไปในทิศทางที่บังเอิญและถึงแม้จะตกลงไปในน้ำห่างจากเรือไปหลายเมตรแต่ก็ยังทำให้เกิดน้ำและหมอกปะทุ เฉียนตัวตัวหัวเราะอย่างเต็มที่และพูดว่าผู้ชายคนนี้กลายเป็นคนซุกซนมากขึ้นเรื่อยๆเขาต้องได้รับอิทธิพลจากเป่ยเป่ยและซูชันชิแน่ๆใบหน้าของเป่ยเป่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำจากความโกรธในสิ่งที่เหอไคโถกำลังทำอยู่จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงที่ดังและสดใสของเฉียนตัวตัวและใบหน้าของเขาก็กลายเป็นสีดำยิ่งขึ้นเขาจ้องไปที่เหอไคโถด้วยดวงตาที่พยาบาทมากยิ่งขึ้นซูชันชิรู้สึกหลงทางและทำผิดมากขึ้นนี่ไม่ใช่ความผิดของข้าเลยแต่ข้าก็ยังถูกตำหนิอยู่ดีไคโถอยู่กับหัวอยู่เห้ามา2 ปีแล้วเกี่ยวอะไรกับข้าเหอไคโถกลับมาที่ดอกบัวของเขาอย่างมั่นคงความประมาทและความซุ่มซ่ามจากก่อนหน้านี้ได้หายไปอย่างสิ้นเชิงเขาหัวเราะเบาๆขณะที่เขาล้มตัวลงและโบกมือให้สาวๆต่อหน้าเขาแต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่เซียวเซียวตั้งแต่ต้นจนจบเซียวเซียวรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเหอไคโถเคลื่อนไหวเธอสบตากับแววตาที่เร่าร้อนของเขาใบหน้าของเธอเริ่มร้อนขึ้นเธอจึงก้มศีรษะลงอย่างไรก็ตามหัวร้านหัวร้นเริ่มสั่นไหวในจิตใจของเธอและเธอรู้สึกราวกับว่าเธอสามารถเห็นคนคนเดียวกันเมื่อ4 ปีก่อนบนเวทีระหว่างการแข่งขันระหว่างสถาบันระดับสูงคนเดียวกันกับที่ทุ่มเททุกอย่างที่เขามี2 ปีผ่านไปทำไมเขาถึงมืดลงกว่าเดิมหากเหอไคโถรู้ว่าเซียวเซียวคิดอะไรอยู่เขาจะตอบด้วยน้ำตาที่ไหลอาบแก้มแน่นอนที่รักนี่มันตอนกลางคืนเราทุกคนจะมืดลงกว่าเดิมใช่ไหมไม่ว่าหัวยูเฮาและเหอไคโถจะทำสำเร็จได้อย่างไร ทั้งสองคนสามารถถอดหมวกไม้ไผ่ออกได้ทั้งหมด8 ใบ จากหญิงสาวทั้ง17 คนน้อยกว่า1 ใน 3ยังคงสวมหมวกอยู่และรวมถึงสาวคนที่2จากทางซ้ายมือที่หัวยูเฮาเฝ้าดูตั้งแต่ต้นหมวกไม้ไผ่บนหัวของเธอยังคงอยู่มั่นคงเช่นเคย ส่วนที่เหลือของรอบแรกนั้นเร็วกว่าเมื่อก่อนมากนักเรียนชายออกมาทีละคนและทุกคนก็แสดงทักษะและความสามารถของพวกเขาบางคนพยายามเล่นเล่ห์เหลี่ยมราคาถูกแต่บางทีเหอไคโถอาจสร้างความประทับใจให้สาวๆมากเกินไปและมันก็ไม่ได้จบลงด้วยดีสำหรับพวกเธอไม่นานนักก่อนที่อีก2 คนจะตกลงไปในน้ำและหลังจากรอบแรกมีนักเรียนชายเพียง36 คนที่เหลือจากเดิม39 คนมีหญิงสาวอีก3 คนที่ยังสวมหมวกไม้ไผ่อยู่หนึ่งในนั้นคือหญิงสาวที่ดึงดูดความสนใจของหัวยูเฮาผู้ที่มีวงแหวนวิญญาณ100 ปีและวงแหวนวิญญาณ1,000 ปีหลังจากนั้นเรื่องที่น่าผิดหวังอย่างยิ่งเนื่องจากเขาสามารถตัดสินได้ดีขึ้นถ้าเขาเห็นรูปร่างหน้าตาของเธอหลังจากรอบแรกนักเรียนของร้านด้านในกระตือรือร้นขึ้นและอารมณ์ของพวกเขาก็ดีขึ้นอย่างสมบูรณ์หัวยูเฮาอยู่ในแถวแรกและเขาสัมผัสได้ถึงดวงตารอบตัวเขาอย่างรุนแรงทุกคนมีสายตาที่เร่าร้อนและร้อนแรงผู้ชายส่วนใหญ่กำลังมองดูผู้หญิงในฝันของพวกเขา ในบรรดาสาวๆที่ได้เปิดเผยตัวเองแล้วเจียงหนานหนานยังคงสวยที่สุดและรูปลักษณ์ที่มีเสน่ห์ของเธอเกือบทำให้ทุกคนดูแย่อย่างไรก็ตามทุกคนรู้ดีถึงความพัวพันระหว่างซูชานชิและเจียงหนานหนานที่ยืนต้นดังนั้นผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ได้คิดถึงเธอเลยในที่สุดเจียงหนานหนานไม่เคยแสดงความรู้สึกต่อผู้ชายคนอื่นรวมถึงซูชานชิ พวกเขากำลังจะเปลี่ยนตำแหน่งต่อไปพวกเขาจะถูกจัดเรียงใหม่ตามจำนวนหมวกไม้ไผ่ที่ถอดออกในรอบที่แล้วหัวยูเฮาถูกวางไว้อย่างไร้ความปราณีก่อนด้วยหมวกไม้ไผ่5ใบ เป่ยเป่ยส่งเสียงและพูดว่าเรากำลังเข้าสู่รอบที่2หลังจากเรารู้จักการรอบแรกแล้วรอบต่อไปให้สาวๆแสดงออกว่าชอบใครดังนั้นส่วนที่2จึงเรียกว่ารักแรกพบกฎนั้นเรียบง่ายผู้หญิงทุกคนจะได้รับสวิตช์เพื่อใช้เพื่อควบคุมตะเกียงวิญญาณที่อยู่ด้านล่างพวกเขาจะเปิดตะเกียงให้พวกผู้ชายและพวกผู้ชายจะสามารถเล่นต่อในรอบต่อๆไปได้ตราบใดที่ยังมีหลอดไฟสว่างอยู่อย่างน้อยหนึ่งดวงถ้าผู้ชายไม่มีตะเกียงสักดวงเดียวที่เปิดเลยพวกเขาก็จะต้องพ่ายแพ้อย่างน่าเสียดายหัวยูเฮาจำได้อย่างชัดเจนว่าเปยเปยบอกเขาว่ารอบที่2นั้นสั้นที่สุดอย่างไรก็ตามเป็นการทดสอบที่สำคัญสำหรับหนุ่มๆไม่ว่าคนคนนั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหนหรือคิดว่าตัวเองโดดเด่นแค่ไหนคนคนนั้นจะถูกทำให้แพ้ทันทีถ้าไม่มีผู้หญิงคนเดียวคอยเปิดไฟให้เขามีผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอีกหลายคนดังนั้นส่วนนี้จึงตั้งใจทำให้สถานการณ์ง่ายขึ้นหัวยูเฮาอยู่ที่ด้านหน้าและเขาเป็นคนแรกที่เผชิญกับการประเมินที่สำคัญนี้ ได้โปรดคิดอย่างจริงจังกิจกรรมชะตากรรมเทพสมุทรพวกท่านจะมีเวลา1 นาทีท่านต้องแน่ใจข้าขอเน้นย้ำอีกครั้งว่าถ้าท่านไม่เปิดไฟทิ้งไว้ให้ผู้ชายทั้ง36คนนั่นหมายความว่าท่านกำลังจะเลิกนัดเดทนี้และท่านจะต้องออกจากบริเวณนี้ของทะเลสาบเทพสมุทรโดยธรรมชาติแล้วสาวๆมีแผนของตัวเองพวกเขาดูสงบเป็นพิเศษเมื่อยืนอยู่เหนือทะเลสาบและไม่มีใครรู้ว่าพวกเขามีคนที่ชอบอยู่แล้วหรือไม่ผ่านไป1 นาทีอย่างรวดเร็วและเปยๆดำเนินกิจกรรมต่อตามสัญญาณของซางหลี่ซุนเอาละรอบที่2รักแรกพบจะเริ่มต้นขึ้นประการแรกนางฟ้าแห่งท้องทะเลจะปล่อยตะเกียงไว้สำหรับหัวยูเฮาในรอบที่2นี้การเปิดไฟทิ้งไว้ให้เขาไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องเลือกเขาในที่สุดท่านสามารถให้โอกาสเขาได้ตราบเท่าที่ท่านมีความประทับใจที่ดีต่อเขาและท่านสามารถให้โอกาสตัวเองได้เช่นกันข้าเชื่อว่าเขาจะใส่ใจกับสาวๆที่ทิ้งตะเกียงไว้ให้เขาเริ่มได้หัวยูเฮาจะโกหกถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ประมาเขาจ้องไปที่ผู้หญิงทั้ง17คนในระยะไกลและรู้สึกได้ชัดเจนว่าหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นจิตใจของเขาว่างเปล่าในเวลานี้และไม่ว่าปกติการตัดสินใจของเขาจะดีแค่ไหนเขาก็ไม่รู้ว่าจะมีผู้หญิงสักกี่คนที่เปิดตะเกียงไว้ให้เขา 3 2 1 เป่ยเป่ยเริ่มนับถอยหลังและทันใดนั้นตะเกียงไฟสีทองดวงเดียวก็ดับลงหัวอยู่เห้าเพ่งสายตาไปที่ผู้ที่ดับตะเกียงนั่นไม่ใช่อูเฟิงเหรอใบหน้าของอูเฟิงมีลักษณะไม่แยแสขณะที่เธอยกคางขึ้นอย่างหยิ่งผยองในทิศทางของหัวอยู่เห้าเป่ยเป่ยยิ้มในขณะที่เขาพูดเอาละเสร็จแล้วเหลือไฟ16ดวงเริ่มได้ดีอยู่เห้าหัวอยู่เห้าสังเกตเห็นเพียงตะเกียงที่ดับแล้วทันใดนั้นเขาก็ตระหนักว่าเด็กผู้หญิงอีก16คนรวมทั้งฮานโลหลัวและอูหมิงได้เปิดตะเกียงไว้ให้เขาซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดขึ้นเป็นที่ชัดเจนว่าในช่วงรักแรกพบทั้งสตรีหิมะและการแสดงที่เป็นแบบอย่างของเขาได้สร้างความประทับใจให้กับสาวๆและมีเพียงอูเฟิงเท่านั้นที่ดับตะเกียงของเธอด้วยความแค้นต่อไปเรามีเหอไคโถเตรียมตัวให้พร้อมนางฟ้าแห่งท้องทะเลเป่ยเป่ยดำเนินการต่อไปในส่วนนี้โดยเห็นว่าหัวอยู่เห้าผ่านไปแล้วหัวอยู่เห้ารู้สึกว่าพี่รองของเขารู้สึกประมาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเขาดวงตาของเหอไคโถเบิกกว้างเขาเหลือบมองไปทางเซียวเซียวเป็นครั้งคราวและหมัดอันใหญ่ของเขาก็กำแน่นหยาดเหงื่อหยดจากขมับของเขานี่เป็นเพียงรอบที่2แต่รอบนี้เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าเซียวเซียวมีความรู้สึกที่ดีกับเขาหรือไม่ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ